ครับน้องเฟิร์นครับอ่าพี่อยากรู้ว่าน้องเฟิร์นได้มามีโอกาสพบหลวงปู่ทองโตเทพอุดรเนี่ยได้อย่างไรครับเริ่มแรก
ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าถ้าครั้งแรกเลยจริงๆนี่คือตั้งแต่ช่วงที่ย้ายมาอยู่ตามสามีนี่คืออยู่ที่อุดรเนาะเฟิร์นไม่ใช่คนที่นี่แต่ว่าย่าเนี่ยเขาบอกว่าคือคือที่เนี่ยเป็นพระวัดป่าดังแต่เราไม่รู้ดังอะไร
ครับ
ก็มาก่อนด้วยความที่เราก็ชอบทำบุญแหละเออย่าเขาพามาแล้วก็มาค่ะแต่มาตอนนั้นอะยังไม่เจอนะคะ
อืม
รอบแรกนี่คือไม่เจอ
ครับ
และยังไม่ได้มีอะไรแบบนี้ด้วยมามาน่าจะรอบที่สอง ก็ยังไม่เจอท่านอีกก็ไม่รู้นะแต่ท่านไม่ออกท่านอยู่แต่ท่านไม่ออกมา
อืมเหมือนกับว่าถ้ายังไม่มีบุญสัมพันธ์ท่านก็ยังไม่อยากให้พบหรืออะไรประมาณ
ใช่ แล้วก็เคยเหมือนคือคือตอนนั้นอ่ะ ก็รอนานอยู่ครึ่งวันได้ <laughs> ครึ่งวัน
ครับ
กว่าจะออกมา
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยพอออกมาเราก็เริ่มได้ได้รู้จักที่นี่เยอะขึ้นใช่ไหมคะเริ่มรู้จักตัวหลวงปู่พระอาจารย์มากขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยคือ ถ้าเราว่างเราก็มาเรื่อยๆตามเทศกาลก็อาจจะเป็นงานบุญนึกอยากจะทำบุญทำสังฆทานเราก็จะนึกถึงที่นี่
อืม ครับ อืม
ก็ไม่รู้นะแต่ว่าแค่อยากมาเฉยๆ
อืม
แค่อยากมาเฉยๆแค่อยากมาทำ
อืมคือมีความรู้สึกว่าเรามาที่เราโอเคเราสบายใจ
ค่ะ ใช่ใช่สบายใจแล้วแล้วที่นี่เนี่ยคือดีอย่างหนึ่งช่วงช่วงที่แบบบางครั้งช่วงเราทุกข์เนาะเราก็เขาเรียกว่าหาที่พึ่งทางใจ
อืม ครับ
แล้วก็มีแม่ชีเนี่ยแม่แม่ชีเขาจะแบบว่าถ้าหนูก็ถ้าหนูว่างก็มาเดี๋ยววันนี้นะจะถางป่านะถ้าว่างก็มา
อืม
แบบเนี้ยค่ะแล้วก็มา
ไปช่วยงานวัดทำทำเป็นสักการีวัดไปเลย
ใช่ ใช่
อืม
แต่ว่าเราเราไม่ได้มามาอยู่แบบแบบจริงจังอะไรเรามาแค่แบบ
อืม
เขาขาดคนแค่อยากจะทำทางขึ้นไปทำน้ำตกหรือว่าทำทางทำฝายน้ำทำอะไรเงี้ยเราก็มาแบบนั้น
อืม แล้ว แล้วเรามาอยู่กับท่านแล้วส่วนตัวแล้วท่านเมตตาอะไรเรายังไงบ้างครับเราถึงคิดว่าเออ
ก็เหมือนลูกศิษย์ทั่วไปนะแรกๆนะ
ครับ
ก็เหมือนท่านก็ก็ให้เขาเรียกว่าเหมือนสอนทำแต่เราไม่ได้มีปัญญาหรือเปล่าใช่ อาจจะสอนแหละแต่เราเป็นคนที่ ไม่ได้เชื่ออะไร
อืม
ไม่ชอบไม่ชอบเชื่อคำพูดของคนอื่นถ้าเราไม่เจอตัวเอง
ครับ อืม
แต่ถ้าเจอกับตัวเองอ่ะเราจะเชื่อของเราเอง
แต่และและไอ้ที่เจอกับตัวเองอะเจอยังไงบ้างครับ
ไอ้ที่เจอกับตัวเองใช่ไหมคะแต่เราไม่รู้นะเราคิดไปเองหรือเปล่า
ครับ
แต่ถ้าถ้าเกิดว่าโดยส่วนตัวของเฟิร์นเนี่ยคือเฟิร์นเฟิร์นไม่ใช่เป็นคนที่เชื่อหรือว่างมงายเฟิร์นเป็นคนไม่ใช่ประเภทนั้น
ครับ
เราไม่ได้กลัวผีไม่ได้มีไม่ต้องมีเครื่องลงเครื่องเครื่องรางไม่มีเครื่องขลังอะไรก็ไม่มี
อืม อืม ครับ
แต่ที่มาเนี่ยคือมาทำเรามาทำเพราะเราอยากมาทำแล้วเรามาที่นี่เรารู้สึกดีคนที่นี่มีแต่กัลยาณมิตรที่ดีพอเรามาทำที่นี่แล้วเรารู้สึกดีมันก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันได้เอง
อืม
ได้โชค ได้งาน
อืม
แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะที่นี่ไหมนะ
ครับ
แต่คือเราก็เคยไปที่อื่นแต่เฟิร์นเป็นนิสัยที่ไปทำอะไรแล้วเราไม่เคยขอไม่อธิษฐานทำก่อน
อืม
แล้วจนจนพอเราอยู่ที่นี่เยอะขึ้นนานขึ้นปฏิบัติเองไอ้คำว่าปฏิบัติปฏิบัติของเฟิร์นนะคือลงมือทำไม่ได้แต่นั่งสมาธินะหนูนั่งสมาธิได้ไม่นานหรอก <laughs> ก็ทำเองนั่นแหละลงมือหลวงปู่บอกว่ามาวันนี้จะพาไปผสมปูนวันนี้จะพาไป
ครับ อืม
สร้างอะไรเราไม่รู้หรอกทำไปทำไมก็ไม่รู้
อืม อืมก็ทำตามตามที่บอก
เออ ก็ไม่ใช่ไม่รู้ทำไปทำไมก็ไม่รู้เหนื่อยก็เหนื่อยแดดก็ร้อนต้องไปแบกคุใช่ไหมถังปูนหินเราขับรถเป็นเราก็ทำทำทุกหน้าที่ขับรถด้วยผสมปูนแบกปูนปีนขึ้นนั่งร้าน
อืม
มัดลวดมัดเหล็กเราก็ทำหมดจากที่เราเออเราก็คิดว่าเออใช่เราเป็นผู้หญิงไม่น่าทำได้เนาะแต่ว่าเราทำได้หมด
อืม
เราทำได้หมด
แล้วชีวิตมีความรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะครับหรือไงจากถูกไม่เคยถูกหวยก็ถูก
ใช่ ใช่เฟิร์นเป็นคนไม่เคยเชื่อเรื่องหวย
อืม
ต่อให้พระอาจารย์แกจะจะแบบจะบอกจะเขียนจะบอกเป็นปริศนาหนูไม่เคยเชื่อ
เขียน อืม
เพราะเฟิร์นคิดว่าเหงื่อไม่ออกเงินไม่ได้
อืม
หนูไม่เคยเชื่อนะแต่หนูเคยถูกหลักแสน
อืมจากจากตัวเลขที่ได้มาโอ้
ใช่ ได้มาแค่สามตัว
อืม
สามหรือหกตัวถ้าจำไม่ผิด
อืม
หกเขาเรียกว่าหกชุด
โอ้
หนูก็ซื้อเฉยๆหนูก็ซื้อไว้เฉย
เออคือคือไม่ได้สนใจว่าอยากจะถูกคือซื้อไปแบบ
ถูกก็ดีไม่ถูกก็ไม่เป็นไรแต่ทั้งใจว่าจะจะอยากขอน่ะหนูไม่เคยได้หนูก็เลยไม่เชื่อในเรื่องพวกนี้แต่คนอื่นที่เขาได้ในเรื่องแบบนี้ดวงคนมันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
อืม มันไม่ขอโอ้ อ๋ออันนี้ก็เลยเป็นเป็นโชคลาภขึ้นมาโดยโดยโดยจาก
ใช่บางคนมาขอเรื่องเรื่องเรื่องแบบเนี้ยเขามีความเชื่อเนาะมีความเชื่อศรัทธาในเรื่องนี้เขาได้ไงแต่เฟิร์นเคยขอหนูไม่เคยได้ถ้าหนูขอหนูไม่ได้
อืม อืม อืม
แต่ถ้าหนูมาทำอ่ะหนูไม่ได้อยากได้ไงแต่หนูได้ของหนูเอง
ครับ
ใช่หนูได้เอง
อืม
หนูจะได้แบบนี้
โอ้โชคลาภการงานแล้วแล้วไอ้การงานที่ว่าเด่นๆที่เคยขอเมตตา
ถ้าถ้าเด่นๆใช่ไหมส่วนมากเฟิร์นจะเดินทางต่างประเทศบ่อยเนาะ
ครับ
เวลาที่เราจะเดินทางต่างประเทศแต่ละรอบอย่างเงี้ยค่ะเฟิร์นจะขึ้นมาที่นี่ก่อน
อืม
อันเนี้ยเราคือเราก็เป็นความเชื่อของเราว่า
ครับ
ถ้าเวลาเราจะก้าวขาออกไปหาเงิน
ครับ
เราก็จะมาสร้างบุญก่อน
ครับขอบุญบารมีที่นี่
ใช่ก็อยู่ที่ว่าเราจะอยู่กี่วันเราก็ตั้งเป้าไว้ว่าอ่ะสักเจ็ดวันหลวงปู่บอกสิบสิบห้าวัน
อืม
คือเราก็ไม่กล้าไม่กล้าเถียงเนาะอ่ะ
ครับ
ถ้าบอกสิบห้าวันแล้วมันดีก็สิบห้าวันเราก็อยู่แบบนั้นแต่พอเวลาเราไปปุ๊บเราก็สิ่งที่เราอยากได้คือเราก็ได้ตามเป้าที่เรา
ครับ อืมคาดไว้ตั้งใจไว้
ที่เราที่เราใช่เราก็ตั้งใจนะแต่เราไม่กล้าขอเพราะคนนิสัยคนไม่ค่อยขอแค่ตั้งว่าอยากอยากได้ขออยากได้อะ
อืม อืม อืมก็ได้ก็ได้แล้วมีประสบการณ์หนึ่งที่ว่าเราเอาพาสปอร์ต
แค่นั้น ได้เอง อ๋อใช่ใช่อันนั้นอันนั้นมันมันเรื่องมันนานแล้วเนาะแต่ว่าน่าจะแปดเก้าปีน่าจะจะเข้าปีที่สิบตอนนั้นเราเราเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกแล้วเอ่อเดินทางตอนนั้นข้ามไปที่ต่างประเทศนี่แหละเพื่อนบ้านเรานี่แหละแล้วก็ข้ามไปด้วยพาสปอร์ตของเราธรรมดานี่แหละ
อืม
แต่แต่ว่า น้องคือน้องน่ะ ข้ามมันมีน้องอยู่คนนึงเป็นน้องของแฟนเขาข้ามไปแล้วแหละแต่เฟิร์นเนี่ย ก็ข้ามไปอีกอีกวันหนึ่งคนละวันกัน
ครับ
เฟิร์นก็ไม่เฟิร์นก็คิดว่าเฟิร์นหยิบพาสปอร์ตของเฟิร์น
อืม
เพราะว่ามันอยู่ในกระเป๋าของเฟิร์นมันก็ต้องเป็นของเฟิร์น
ครับ
มันจะเป็นของคนอื่นไม่ได้
ครับ
แต่เฟิร์นก็ใช้พาสปอร์ตเล่มนั้น ข้ามไปถึงเพื่อนบ้านก็คือบ้านที่อยู่ฝั่งนู้น
ครับ
แล้วพอไปถึงฝั่งนู้นก็ไม่ได้เอะใจ จนกำลังจะข้ามกลับมาก็เตรียมหาเอกสารไว้มันหาพาสปอร์ตตัวเองไม่เจอ
ครับ
เราก็เลยแปลกใจเอาทำไมหาไม่เจอ คือพอเปิดพาสปอร์ตดูอ่ะมันก็มีมันก็มีเป็นชื่อของน้องของแฟน
อืม
เราก็แปลกใจอ้าวแล้วของเราไปไหนแล้วแล้วแล้วเราก็ดูคือเราก็ข้ามไปกันแค่สองคนวันนั้นกับเพื่อน มันก็คือตีตาวันเดียวกันแสดงว่าอ้าวไอ้ที่ข้ามไปนั่นคือไม่ใช่พาสปอร์ตตัวเองแล้วก็คิดในใจว่าตัวเองอ่ะข้ามไปได้ไงวะ
อืม อืม
เขาเขาไม่เช็คหรอเพราะว่ามันต้องมีการถ่ายรูปถ่ายอะไรถูกต้องไหมคะต้องมีการเซ็นเหมือนเหมือนเวลาเราจะออกนอกประเทศอะมันก็ต้องมีการถ่ายรูปต้องมีการอันนี้คือ
อืม อืม
มันไม่มีอะไรเลย
อืม
แล้วตอนกลับมาเนี่ยกลัว
กลัวโดนจับ
ใช่
ว่าเอาพาสปอร์ตปลอมมาเอ๊ะผิดตัวมา
แน่นอน มันผิดมันผิดกฎแน่นอน คือ เพราะว่าไอ้น้องคนที่ข้ามไปก่อนที่มันเป็นเจ้าของพาสปอร์ตอ่ะ
ครับ
เขาใช้เป็นแค่พาสขาว
อืม
ซึ่งไม่ได้ใช้พาสปอร์ต
ครับ
มันแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไปวันเดียวกันไงมันมันไปคนละวันแต่ของเฟิร์นอ่ะดันเอาเป็นพาสปอร์ตของเขาอ่ะข้ามไปและไอ้เจ้าตัวมันก็นั่งหัวเราะเฟิร์นอยู่ที่ที่ฝั่งนั้นอ่ะเพราะว่ามันนั่งอยู่ด้วยกันแล้วมาลุ้นไอ้ตอนกลับ
อืม ครับ
เฟิร์นนึกอะไรไม่ออกตอนนั้นไอ้สิ่งที่เฟิร์นมีอยู่ติดตัวเฟิร์นจำไม่ได้ว่าเป็นคำหมากของหลวงปู่หรือว่าเป็น เป็นพระของหลวงปู่เฟิร์นจำไม่ได้แต่
ที่ที่ที่ติดตัวไป
ที่ติดตัวไปคือคือเวลาที่เฟิร์นจะเดินทางอ่ะเฟิร์นก็จะมีแค่แค่หนึ่งหรือสองชิ้นที่เฟิร์นจะเอาเดินทางไม่ว่าจะไปต่างประเทศหรือว่าในประเทศในการเดินทางนะคะเพราะว่าเราเดินทางบ่อย
ของหลวงปู่ทองโต อืม
พอจะกลับมาก็ไม่รู้อ่ะเราก็กลัวโดนอ่ะ ก็คิดในใจถ้าโดนอ่ะเจ้าหน้าที่ต้องโดนกับเฟิร์นด้วยแหละก็คุณเป็นคนอนุญาตให้ฉันออกไป
อืม ให้ให้มาแล้วเข้าอืม
เราแล้วถ้าเกิดเฟิร์นโดนโดนขาเข้ามาต้องมีปัญหา
ครับ
แต่พอเข้ามาปุ๊บ เราก็ใจตุ้มตุ้มต่ำๆแหละปรากฏว่ามันก็ไม่มีอะไร
อืมก็ผ่านได้โดยโดยอัตโนเอแบบปลอดภัย
ใช่ ใช่เพราะว่าทุกครั้งเวลาที่เราจะออกต่างประเทศ มันจะต้องมีการถ่ายรูปเราถูกต้องไหมคะพาสปอร์ตใช่ไหมคะแล้วบางครั้งต้องมีสแกนนิ้วมือ
ครับ อืม
เออเออเนี่ยอันนี้แหละหนูก็สงสัยหนูว่ายังสงสัยอยู่ทุกวันเนี่ย
อืม อืม
มันแล้วมันก็ไม่ใช่พระหนูด้วยแล้วถ้าไปพูดให้ใครฟังใครก็จะเชื่อ
อืม
ไปบอกใครก็ไม่มีใครเชื่อหรอกแต่อันนี้หนูก็ยังแปลกใจแปลกใจจนทุกวันนี้แหละ
เออ แล้วแล้วเรื่องท่านไปปวดทางทางจิตทางสมาธินี่ เหตุการณ์มันเป็นไงครับ
อ๋ออันเนี้ยหนูคิดในใจนะหรือว่าเราคิดไปเอง อันเนี้ยนะเดาเอา
ครับ
แต่ว่าถ้ากับคนอื่นอ่ะหนูไม่รู้แต่สำหรับหนูเนี่ย ครั้งครั้งก่อนที่หนูมาแล้วหนูมาสร้างที่ตรงใต้ฐานพระตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็มาปั้นพระมาทาสีพระแล้วก็ปิดตรงช่องกระจกแต่ละช่องเป็นแปดเนี่ยค่ะตรงตัวที่หลวงปู่ทำพระ ทุกคนน่ะหลวงปู่ว่าอยากได้อะไรขอเลยแต่หนูเป็นคนเดียวที่หนูไม่ขอหนูไม่รู้จะขออะไรหนูยังไม่มีอะไรที่จะขอ
อืม ครับ
หนูก็ทำไปเรื่อยๆก็ทำทำมันทำไปแล้วมันก็มีเหมือนเสียงอะไรก็ไม่รู้เข้ามา
อืม
ทำไมไม่เชื่อไม่ทำไมไม่เชื่อกูว่ากูจะให้มึงรวย อะไรแบบเนี้ย
อืมเป็นเสียงขนาดที่เราทำงาน
เสเสียง
เสียงชัดเจนแต่มันเป็นเสียงใครไม่รู้
ใช่
หรือคิดว่าเป็นเสียงใคร
ทำไมไม่เชื่อว่ากูจะให้มึงรวย
ไม่คิดแล้วคิดไหมว่าเป็นเสียงใครหรือหรือไม่ได้สนใจ
เสียงหลวงปู่นั่นแหละคิดว่าเพราะว่ามันเป็นใช่
อ๋อหลวงปู่ทองโต พอเราอยู่กับท่านมาตลอดเราก็น่าน่าจะรู้ว่าน้ำเสียง
ใช่ มันมันเป็นเสียงแบบนั้นมันเป็นเสียงที่บอกว่าทำไมไม่เชื่อกูว่ากูจะให้มึงรวย
อืม อืม
อะไรแบบนี้ เราก็ไม่เชื่อเนาะมันต้องทำสิมันถึงจะรวย <laughs> มันต้องมันต้องทำงานสิมันถึงจะรวยมันจะมีเงินมาจากไหนใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่มันมีเสียงแบบนั้นนะคะเข้ามาอย่างเราจะเข้ามาถ้าเกิดว่าเราถึงเวลาที่เราจะเข้ามาแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้ว อยู่ที่บ้านเนี่ย จะเออจะบอกฝันก็คือเราก็นอนนั่นแหละ
อืม
แล้วก็ หลวงปู่ไปบอกเลยว่าถึงเวลาแล้ว
อืม
ถึงเวลาแล้วที่มึงต้องมา
ครับ
แค่นี้เออหนูก็เลยต้องมา
อืม
อันนี้คือเสียงเมื่อต้นต้นเดือนนะ
ครับอืมต้นเดือนของของตุลาตุลาหกเจ็ด
เดือนนี้ ใช่ ใช่
โอ้แต่ไอตอนตอนที่เราทำงานอันผ่านมากี่เดือนละ
ถึง ช่วงต้นปีประมาณกุมภามกรากุมภามีนา
อ๋อต้นปีที่ว่าท่านบอกว่า กูจะให้มึงรวยเนี่ย
ใช่ทำไมมึงไม่เชื่อกูว่ากูจะให้มึงรวย
แล้วแล้วมันมันดีขึ้นไหมหลังจากที่ท่านบอก
มันดีขึ้นไหมคือสำหรับเฟิร์นดีขึ้นไหมสำหรับเฟิร์นมันไม่สามารถบอกว่าบอกได้ว่าดีขึ้นหรือไม่ดีแต่มันดีกว่าเมื่อวาน
เออดีกว่าที่ผ่านมา
ใช่
อืมดีดีในด้านไหนครับ
จาก ดีในด้านอะไรใช่ไหม
เพราะเราไม่ได้อธิษฐานขออะไรนี่
ใช่ก็หนูเป็นคนไม่ขอ
เออ เออก็เลยเนี่ยแล้วมันจะดีขึ้นยังไงพี่ก็เลยสงสัย
คำว่าดีขึ้นของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
หนูน่ะไปทำออนไลน์ไง
อืม
พอหนูไปทำออนไลน์ปุ๊บหนูรู้สึกว่าช่องทางนี้แหละที่มันทำให้หนูรวย
อืม
มาเราก็เจอทางนี้แหละมันมันเหมือนจากที่มันมีอะไรปิดประตูปิดไว้ปิดไว้ใช่ไหมเรานึกไม่ออกฉันจะทำอะไรถ้าเกิดว่าฉันไม่ไปเมืองนอกฉันจะทำอะไรที่ฉันนอนอยู่ฉันก็ได้ตังค์
อืม อืม
ฉันจะทำอะไรที่ฉันจะฉันจะทำอะไรก็ช่างถ้าฉันมาอยู่วัดฉันต้องมีตังค์
อืม
หรือฉันอยากจะไปเที่ยวฉันก็ต้องมีตังค์เข้าแบบนี้ค่ะ
อืมอืม
สิ่งที่สิ่งที่เฟิร์นอยากได้คือแบบนี้
เออแบบนี้
แต่เฟิร์นไม่เคยเวลามาสร้างเฟิร์นไม่เคยขอ
อืม
เฟิร์นไม่เคยขอแต่พอหลังจากจากที่เฟิร์นทำตรงนี้เสร็จปุ๊บเฟิร์นกลับไป
อืม ครับ ครับ
เฟิร์นก็พยายามแหละเขาเรียกหาช่องทางในการหาเงินอะ
หาอยู่หากินครับ
ใช่หาอยู่หากิน แล้วก็หาไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆคิดไปเรื่อยๆแล้วก็เราก็มาเจอทางเนี้ยซึ่งเรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นทาง เลือกที่ดีที่สุดนะตอนนี้
อืมอ๋อ เออสร้างสร้างรายได้ให้เรา
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ปกติแล้วเฟิร์นจะชอบคือชอบไปต่างประเทศอะเราก็จะไปครั้งละ
ครับ
สองเดือนหนึ่งเดือนแล้วเราก็กลับมา
อืม ครับ
ซึ่งถามว่าได้เงินไหมมันได้แต่มันไม่ได้ที่จะแบบว่าได้มาเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปแต่ถ้าเกิดว่าเรามีอะไรที่เราทำแล้วมีเงินเข้าทุกวันทุกชั่วโมง
ก็อืม น่าจะดีกว่า
มันเป็น ถูกต้องแล้วเราอยากจะไปไหนเราก็ได้ไป จะสบายแล้วเฟิร์นก็เนี่ยหนูไอ้ตัวนี้แหละที่หนูหาอยู่มันจะมีอะไรที่จะทำให้หนู
อ๋อ
หาเงินได้แบบนี้
แล้วก็ได้จริงๆอ๋อแล้วก็ได้
ก็ได้ อย่างน้อย อย่างน้อยก็ได้ แล้วมันก็ต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
อืม
แบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าเหมือนมันมีช่องทางเข้ามาแล้ว
เออ
ช่องทางแบบนี้แหละที่หนูอยากได้แต่เมื่อก่อนหนูไม่มี
อืม อ๋อ
หนูนึกไม่ออก ไม่ใช่นึกไม่ออกนะ
โอ้
มันเคยทำแล้ว แต่มัน มันไม่ใช่แบบนี้
แต่มันก็แปลกนะที่ว่าท่านอันนี้ไอ้มาบอกทางเสียงเราโดยที่เราเราไม่ได้คุยอะไรกับท่านเลยเดี๋ยวเราได้ยินเสียงท่านมาบอกว่า
หนูอาจจะเป็นคนที่ดื้อไง
ทำไมเออ อืมทำไม
หนูอาจจะเป็นคนที่ดื้ออย่างหนึ่งคือ
กูบอกจะให้มึงรวยทำไมมึงไม่เอาไม่อธิษฐานเอา
ไม่ ไม่ใช่ว่าไม่เอา คือความหมายที่ท่านพูดว่าเหมือนหนูไม่เชื่อเลยว่าไอ้ที่ทำทำไปอ่ะ
เออว่ามันจะเกิดอานิสงส์ผลบุญ
เขาเขา ใช่ ไม่ใช่ว่าหนูไม่เชื่อหรอก แต่หนูรู้สึกว่า ไม่ ไม่รู้ทำลงไป ทำไปทำไม คือทุกคนเอามาขอเขาได้
อืม
แต่หนูเคยขออะไรแล้วหนูไม่เคยได้
อืมก็เลยไม่อยากขอ
ใช่ หนูก็เลยไม่อยากขอ แล้วก็ไม่ชอบขอ
แต่นี้ท่านก็เลยประมาณว่า
ทำไมไม่เชื่อว่ากูจะให้มึงรวย
ไม่เชื่อ อืมก็เลยพอขอก็เลยได้
ใช่ เฟิร์นอาจจะไม่ใช่คนที่ขอแล้วได้ปุ๊บปั๊บ แต่ถ้าเฟิร์น มาทำแล้วคนไม่ขอเฟิร์นได้เอง
อืม คือคือต้องเอาแรงกายหรือหรืออะไรมาทำบุญ
ถ้าต้องทำก่อน
ทำความดีเพื่อเพื่อเพื่อที่จะได้ตอนนี้
ใช่คือคือ คือหลวงปู่อ่ะเขาจะบอกเฟิร์นอยู่อย่างนึง บอกอย่างเดียวนึง บอกเลยแค่อย่างเดียว ทำก่อน ไม่ต้องขอเขาก็ให้
อืมถึงเวลาเขาก็ให้เอง
ใช่ ถึงเวลาเขาก็ให้ ก็ตอนนี้ก็มันไม่มีอะไรที่เขาจะให้อ่ะ ก็มึงไม่ทำอะไรแล้วจะให้ มันก็คงเป็นไปไม่ได้เฟิร์นคิดในใจ
อืม
เออ ก็จริงแหละ ถ้าลูกน้องไม่เคยทำอะไรให้เฟิร์นเลยอ่ะ
อืม
เฟิร์นก็
ครับ
ไม่ให้เหมือนกัน เหมือนเราไม่ เหมือนเราไม่สร้างไว้ เราไม่ทำไว้
ครับ
แล้วจะมาขอเลยอ่ะ มันก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขา เขาเรียกว่าเหมือน เหมือนมันไม่คนไม่ใช่มีดวงในในด้านนี้
ครับ
แล้วเฟิร์นเป็นคนที่ไม่ได้เชื่อศรัทธาหรืองมงาย
อืม
แต่เฟิร์นอะมาทำ เพราะเฟิร์นอยากทำ
อืมอืมครับ
แล้วหลวงปู่เขาก็บอกแบบนั้น เขาก็สอนเราตามตามหลักพระพุทธศาสนาค่ะ
อืม
อยากได้อะไรให้ทำ ถ้าทำรู้แจ้งเห็นจริง มันจะรู้ของมันเอง แล้วเดี๋ยวมึงก็เก่งเอง
แล้วแล้วมีเหตุการณ์อะไรไหมที่ว่าเวลาท่านบอกล่วงหน้าแล้วมันเป็นจริงที่ที่ที่ท่านเคยบอก
ถ้ากับถ้ากับคนอื่นเฟิร์นไม่รู้ แต่สำหรับเฟิร์นหลวงปู่ไม่ได้พูด
อืม
คำว่าล่วงหน้านะคะ
ครับ
ถ้าเฟิร์นบอกว่าเฟิร์นจะไปต่างประเทศแล้วดีหรือไม่ดีไหม เดี๋ยวค่อยไป
อืม
แล้วเฟิร์นจะไม่ถามต่อ ถ้าพูดแบบนี้คือเราอยู่อยู่ใช่
อ่า คือไม่ไปคือ
ถ้าเราอยู่กับหลวงปู่มานานเราจะรู้ ถ้าหลวงปู่บอกว่ามาอยู่สักเจ็ดวัน เก้าวัน สิบห้าวัน คือมาช่วยวัด อยู่แล้วก็ค่อยไป ก็คือดีเลย
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่เราจะไปก็ได้
อืม
แต่มันก็จะมี ปัญหาเยอะ
ติดขัดนู่นติดขัดนี่
เออเฟิร์นลองเฟิร์นลองเฟิร์นลองแล้วกับตัวเองอะ
อื
<laughs> กับคนอื่นเฟิร์นไม่รู้
ม
แต่กับตัวเองอะเฟิร์นลองแล้ว
อืมคือเหมือนว่าท่านยังมันยังไม่ เหมาะสมหรือไปแล้วมันยังไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ย
ถูก คือไปแล้วไม่ดีหนึ่ง หนึ่งคือเจอคนไม่ดี สองเจอเงินไม่ดี สามเจองานไม่ดี
อืมอืม
เจอเท่า คือเจออะไร
เออ
เจอไม่ดีมากกว่าดี แทนที่เราจะได้เราไม่ได้
บางทีบางทีบางทีเราไปแล้วมันก็ไม่ได้ตามที่ต้องตั้งใจ
ถูกถูกค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราตั้งใจว่าเออขอปฏิบัติอยู่ที่วัดต่างๆแล้วค่อยไป
ใช่ ใช่
ท่านก็ให้ไป
ใช่
ถึงจะดีถึงจะได้ดี
ท่านแนะนำ
อืม
อย่าเรียกว่า
อืม
คือเป็นพระค่ะท่านก็ไม่ได้พูดอะไรมากมาย
อืม เธอได้แค่แนะนำว่าควรจะทำแบบนี้แบบนี้
แนะนำ ทำหลวงปู่ก็บอกว่าก็แล้วแต่จะทำจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่เป็นไร
อืม
ก็อยู่ที่ตัวของเราอะค่ะท่านก็บอกท่านไม่ได้พูดอะไรที่มันไม่เกินจริง
อืม
แต่บางครั้งคนที่เขาเอ่อเชื่อศรัทธาบางคนเนาะเขาอาจจะไม่ได้รู้จักหลวงปู่จริงๆแต่อย่างเฟิร์นอะอยู่กับหลวงปู่เนี่ย
ครับ
มาจะเข้าปีที่สิบแล้ว
อืม
คนนั้นคนนี้เขาบอกขลังหนูไม่รู้หรอกขลังยังไงหนูไม่เคยเจอกับตัวหนูเองไง
อืมเออแล้วเรื่องของไอ้ต้ามันเป็นยังไงที่ว่ามันเกิดอุบัติเหตุอ่ะอันนั้นพี่พี่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
อ๋อของลิต้าของลิต้านี่เกิดเอ่อตอนช่วงที่เขาคบกับแฟนคนเก่ารู้สึกว่ารถจะเกิดอุบัติเหตุจากจากที่น้องเล่าให้ฟังนะ
ครับ
เกิดอุบัติเหตุแล้วน่าจะกลับจากงานเนี่ยค่ะแต่เฟิร์นไม่รู้ว่างานอะไรเรารถเขาพลิกคว่ำ
คว่ำเลยเหรอ
ก็ตีลังกา
โอ้
เขาบอกตีลังกานะรถตีลังกา
อืมอืม ครับ
แล้ว คนอะไม่เป็นอะไร <laughs> มันมันบอกว่ามันก็เปิดประตูคานออกมารถคว่ำนะแต่เปิดประตูคานคานออกมาแล้วก็ร้องไห้
อืม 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 อืมเข้าไปคนเดียว
จริง ตอนนั้นน่าจะไปกับแฟน
อ๋อก็ก็รอดทั้งสอง
ใช่เขาไม่เป็นอะไรตอนนั้นรู้สึกว่าเขาน่าเฟิร์นไม่แน่ใจว่าเขาพกเหรียญหรือว่าพกขมากนะ
อืม อ่าน่าน่าจะพกเหรียญวันนั้นวันนั้นเห็นถามถามคนในวัดว่ามันเป็นรุ่นหายห่วงอะไรสักอย่างอ่ะ
เพราะว่านิสัย ค่ะ ค่ะ
ครับอืม
จริงๆเหรียญอะมีทุกรุ่นแต่เฟิร์น ไม่ค่อยพก
อืม
ไอ้ที่จะพกนะคำหมาก
โอ้เน้นคำหมากเลย
คำหมากแล้วก็ เฟิร์นจำไม่ได้ไอ้ไอ้ที่ท่านให้มันมีอยู่ไม่กี่องค์อะเฟิร์นจะมีเป็นกับแค่เล็กๆเวลาที่ตัวเองเดินทาง
โอ้ของของของไอ้ ต้าก็เลยรู้สึกว่ารอด จากความตายจากจากบารมีของท่าน
ใช่จริงๆอะถ้าถ้ามองว่ารถพลิกขนาดนั้นก็เจ็บ
ขนาดมันต้องอย่างน้อยก็ต้องเจ็บเจ็บแข้งขาหักอะไรบ้าง
ใช่อันมันบอกมันปีนออกมามันบอกว่ามันอะไรอะประตูประตูรถอะถีบออกแล้วก็ไปออกมา
ไม่มีอะไร อืม มีหน้าได้ข่าวว่าเขามาขอบูชาเหรียญแกต้องแสนนึงแกไม่ปล่อยแกแกไม่ให้เลย ในข่าวแล้วจะแท้จริงเราก็ไม่รู้เพราะยังไม่ถามกับตัวเขา
ค่ะ ค่ะ
อืม ครับ นะครับอันนี้ก็คือประสบการณ์คร่าวๆของน้องเฟิร์นที่เล่าถึงเมตตาบารมีของท่านหลวงปู่ทองโตนะครับ
ใช่
นะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเราค่อยมาฟังเรื่องราวอื่นๆกันต่อนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณน้องเฟิร์นมากนะครับ
ค่ะ